มาเปิดประเด็นค่ะทางด้านของโบก็ถอนหงอกสมศักดิ์เจียมค่ะฟาดความเลวร้ายปล่อยข่าวลือไม่ต้องรับผิดชอบอะไรพอเถอะอาจารย์จากกรณีที่ทางด้านของสมศักดิ์เจียมธีรสกุลผู้ถูกออกหมายจับตามความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของประมวลกฎหมายอาญาซึ่งลี้ภัยอยู่ในฝรั่งเศสได้โพสต์ข้อความบอกว่ามีข่าวลือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรและประทับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนั้นขณะเดียวกันก็มีสสรวมถึงนักวิชาการหลายๆคนพยายามโหนข่าวปลอมแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย และเปิดหน้าอย่างชัดเจนว่ามีแนวคิดอย่างไรต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองที่ทำให้ทางด้านของวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความสยบข่าวลือพร้อมกับระบุว่าได้รับการยืนยันแล้วในเรื่องพระพลานามัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแข็งแรงดีทรงออกกำลังพระวรกายทุกวันและทรงติดตามสถานการณ์โควิดเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือวันนี้ค่ะ สิบแปด พฤษภาคมทางด้านของนางสาวณัฐฐามหัฒนาหรือว่าโบนักกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงเรื่องราวข่าวลือโดยโบพยายามอธิบายและชี้แจงในทำนองว่าข่าวลือเมื่อเรื่องเก่าผ่านพ้นไปก็จะมีข่าวลือเรื่องใหม่ตามมาอีกขณะที่ผู้ปล่อยข่าวลือนั้นไม่ต้องรับผิดชอบอะไร โดยโพสต์ว่าถูกหลอกก็ไม่ต้องเสียใจไปสัปดาห์หน้าเจ้ากรมข่าวลือก็จะหาเรื่องใหม่มาปั่นหัวจนคุณลืมเรื่องเก่าไปเองเหมือนที่ผ่านๆมาโดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแต่สังคมเขาไม่ลืมคุณไม่มีทางสร้างสังคมดีๆโดยวิธีเลวๆได้หรอก ต่อมาค่ะเมื่อข้อความโพสต์ดังกล่าวนะคะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะมีทั้งสนับสนุนโบและบางคนก็โจมตีตำหนิรวมทั้งคนที่ออกมาปล่อยข่าวลือที่เป็นเท็จนี้นั่นก็คือนายสมศักดิ์เจียมค่ะก็เข้ามาร่วมคอมเมนต์ด้วยว่าที่ลือกันยังไม่ยืนยันทางใดนี่ครับโดยทางด้านของโบค่ะก็มาตอบทางด้านของสมศักดิ์เจียมว่า พอเถอะค่ะอาจารย์ถ้าอยู่ในประเทศมันไม่ได้ยากที่จะรู้ความจริงหยุดวิธีการแบบนี้ได้แล้วพร้อมทั้งยังคอมเมนต์อีกว่าขอพื้นที่ใต้คอมเมนต์นี้เป็นการถามตอบระหว่างโบกับอาจารย์เป็นหลักค่ะใครอยากเขียนอะไรไปเขียนในคอมเมนต์ใหม่เพื่อให้ไม่ต้องหากันยากแล้วมาตอบซ้ำๆเพราะเราไม่ตอบคนอื่นอีกจริงๆนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่แสดงความเสื่อมของพวกคุณได้ดีที่สุดไม่ว่าจะมีการยืนยันความจริงอย่างไรก็ยังใส่ร้ายจนกระทั่งเราฟ้องร้องดำเนินคดีกันแล้ว คนที่อยากปั่นเรื่องใส่ความก็ทำต่อไปไม่สิ้นสุดท่ามกลางความนิ่งเฉยของคนไร้หลักการผู้แปะฉลากคำว่าประชาธิปไตยให้ตัวเองทั้งหัวงอกหัวดำจนถึงวันที่ไฟที่จุดไว้เผาคนอื่นมันย้อนกลับมาเผาตัวเองนี่คือธรรมชาติของคนที่ปล่อยข่าวโดยปราศจากความรับผิดชอบอย่าไปหวังว่าใครเขาจะไปเต้นตามคอยแก้ข่าวลือเลื่อนลอยที่แต่งกันขึ้นมาเมื่อมีสติปัญญาเท่านี้ก็รอความบันเทิงจากข่าวลือเรื่องใหม่ไปวันๆก็พอ อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่ทางด้านของโบนั้นถูกกล่าวหาโจมตีอย่างมากว่าหิวแสงทำให้ทางด้านของโบค่ะต้องออกมาตอบคอมเมนต์ว่าแค่คุณใช้คำว่าหิวแสงและเปลี่ยนไปกับคนที่แสดงความคิดเห็นยืนยันหลักการเดิมๆในพื้นที่ของตัวเองมาตลอดคุณก็น่าจะเลิกใช้คำว่าประชาธิปไตยเรียกตัวเองและยอมรับว่ากำลังพยายามสร้างสังคมอนาธิปไตยกันได้แล้วแต่มันไม่มีทางเกิดขึ้น เพราะคนเขาดูออกกันหมดเราแค่เป็นคนแรกที่พูดออกมานอกจากนี้ค่ะยังพบว่าทางด้านของโบณัฐฐาค่ะยังแสดงความเห็นในเรื่องของข่าวลือผ่านทาง ทวิตเตอร์ ด้วยว่า ความเลวร้ายของข่าวลือคือการปราศจากความรับผิดชอบคุณไม่มีทางสร้างสังคมดีๆโดยวิธีเลวๆได้หรอก